สวัสดีค่ะ จะมาดูว่าหน่อไม้เริ่มจะโผล่ขึ้นมาหรือยังค่ะ เพราะจำไม่ได้จริงๆว่าเดือนไหนหน่อไม้ถึงจะ ถึงจะออกนะคะ จำไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเป็นปีแรกปีที่แล้วเนี่ยที่ที่เริ่ม ที่เก็บหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวจะลองดูสิ อืม ไม่เห็น อาจจะมีหน่ออยู่ใต้ อยู่ใต้ใบไม้เนี่ย นู่นแหละเขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยถึงถึงจะเห็น ในป่าเนี่ยหน่อไม้เยอะนะคะเนี่ย เก็บไม่หวานไม่ไหวเลยแหละ เห็นเป็นป่าเล็กๆอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นหน่อไม้หน่อเล็ก นี่สิ ต้องเขี่ย ไม่เขี่ยก็จะไม่เห็น โอ้ มัน ดินยังแข็งอยู่ค่ะ ดินแข็งอยู่ ไม่มี ยังไม่มีหน่อไม้ อร่อยหวาน หน่อไม้ตรงเนี้ย ยังไม่เห็นเลยเดินต่อสิ มันดูยาก ถ้าเป็นไผ่ลำเล็กค่ะไผ่เป็นไผ่ลำเล็กไหนดูข้างใน โอ้ในนั้น ในนั้นยิ่งมีแต่หนาม มันไม่ใช่หนามค่ะไผ่พวกนี้มันไม่มีหนามแต่เป็นเป็นแขนงไผ่อะ ไผ่เนี่ย เป็นมันทนมากเลยแสดงว่า ไผ่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเอามาปลูกเมืองหนาวก็ไม่ตายในหน้าหนาวนี้ไม่ตายค่ะใบเขาก็ยังเป็นอย่างนี้ยังเป็นใบเขียวอยู่มีหน้าล่ะแพนด้า แพนด้าถึงอยู่ในป่าเขาถึง มีชีวิตอยู่ได้ตลอดปีเพราะว่ามีใบไผ่ ตราบใดที่มีใบไผ่แพนด้าก็ ก็อยู่ได้ ไม่เห็นเนี่ยค่ะยังมียังมีสันหิมะอีกไหนจะลองดูตรงนี้สิ จะดูแค่ว่ามีหน่อเล็กๆโผล่ขึ้นมาหรือยัง ไม่มี ยังไม่มี ไม่มีเลย นั่นน่ะ ในนั้นน่ะเยอะเยอะปีที่แล้วอะค่ะเยอะมากเลยเก็บอยู่คนเดียว เก็บจนกินไม่ไหวอะค่ะ เป็นหน่อเล็กประมาณสองนิ้วมือเนี่ยค่ะ ไม่เห็น มีแต่ใบ น่าจะประมาณเดือนพฤษภานู่นแหละค่ะ ใบสวย อ้าว เกี่ยว เกี่ยวอันนี้ เกี่ยว มันมีเถาวัลย์ค่ะ เป็น เป็นเถาวัลย์ดอก เป็นเครือของดอกไม้ ไม่มีค่ะ สวยจังเลยใบน่ะ อาจจะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ งั้นป่าใหญ่ก็จะยังไม่ไปดูเพราะไปก็ยังไม่มีหรอก มาดูหน่อไม้ว่าเริ่มโผล่ขึ้นมาหรือยังค่ะ เคยมาดูครั้งหนึ่งแล้วแหละ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ ที่ขนาดประมาณโต โตกว่าหัวนิ้วโป้งหน่อยนึงค่ะ ใบเยอะจังเลย ใบ ใบเยอะมาก ลองดูสิ อ๋อ ถ้า ถ้าหน่อไม้ยังไม่ ไม่โผล่ขึ้นมานี่ดูยากเหมือนกันนะ ดูยากเหมือนกันค่ะ ไหนลองมุดเข้าไป ยังไม่เห็น ลองดูตรงนี้สิ ปีที่แล้วเนี่ยเก็บไปตั้งเยอะ กินไม่หมดเลยค่ะ เยอะเยอะ ไม่มี เนี่ยหน่อไม้ที่เนี่ยเนี่ยกอลำจะอยู่เนี้ยแต่หน่อไม้จะมาโผล่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็โผล่อยู่นอกกอด้วยนะ ข้างในนั่นนะคะ ข้างในนั้นน่ะ ไหนดูตรงนี้สิ มาดูด้านนี้ ไหนลองดูตรงนี้สิ ยังไม่เห็น ถ้าเห็นต้องโผล่ยอดขึ้นมาแล้วค่ะ อร่อยนะเนี่ย หวานหวานขมขม หวานมากกว่าขมค่ะ ตรงนี้ เนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยลามออกมาเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยคือหน่อไม้ที่ไม่ได้เก็บไงคะ ไม่ได้ ไม่ได้หัก ปีหน้า ปีนี้นะ ที่ลามออกมาจะหักหมดเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยก็มาลกอยู่แบบเนี้ยค่ะ นั่นน่ะ เนี่ยลำพวกเนี้ยเป็นลำหน่อไม้ใหม่ของ ของปีที่แล้วที่ไม่ได้เก็บ นั่นแหละค่ะ ไม่เห็น เดี๋ยวจะ เนี่ยค่ะ ตรงจะโยนเข้าไปน่ะ ตรงอย่างนั้นน่ะ เยอะเยอะ มองไม่เห็นแสดงว่ายังไม่โผล่ ถ้ามีเสียมเนี่ย หรือที่มีไอ้ที่ตักดินเนี่ย เขี่ยๆยังพอจะเห็น ก็ไม่ ไม่รู้ถ้า ถ้ามีคงโผล่ออกมาให้เห็นแล้วแหละ ไม่น่าจะใช่เดือนนี้คงอีกประมาณ สามสี่ เดือน สามสี่ เดือนค่อยมาดูใหม่ ถ้ามาดูเนี่ยจะดูตรงเนี้ยค่ะ เห็นชัดเลย จะโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ย แล้วส่วนข้างในนั่นน่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ ไม่มี นะคะ เก็บกินอยู่คนเดียวกินไม่หวานไม่ไหว เยอะมาก เยอะเยอะ ไหนดูตรงนี้สิ เคลียร์ดูตรงนี้ นี่ค่ะ ยังไม่มี ยังไม่มีเลย เนี่ยถ้ามีจะออกมาอยู่ตรงเนี้ย แถบตรงเนี้ยค่ะ ดินยังแข็งอยู่ ยังไม่มีค่ะ อีกประมาณ สี่ห้า เดือน ประมาณสี่เดือนค่อยมาดูใหม่ อีกสามเดือนค่อยมาดูอีกทีค่ะ แล้วจะพาไปดูป่าไผ่ที่ลำใหญ่ๆน่ะ ลำแบบลำข้าวหลามน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงป่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ลำเขาน่ะ เยอะเยอะ ไม่มีใครเก็บเลย เก็บอยู่คนเดียว ป่านู้นก็เหมือนกัน ป่าลำใหญ่ๆ ไม่มีใครเก็บเลยค่ะ